มหาสมุทรเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ เอาละอานนท์ นายจะต้องพาพวกเราลงไปสำรวจว่าใต้ล่างนั้น มีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดมิดนั้นบ้าง 113 เมตร นี่คือสถิติโลกของการดำน้ำแบบตัวเปล่าที่ลึกที่สุด แค่การกลั้นหายใจเพียงครั้งเดียว เขาก็ดิ่งลงมาได้ลึกกว่าตึก 30 ชั้นซะอีก 200 เมตร แสงอาทิตย์เริ่มเลือนหาย เราเข้าสู่เขตแดนสนธยา ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตเริ่มปรับตัวด้วยการมีดวงตาขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งสร้างแสงได้เอง 332 เมตร ที่ระดับความลึกนี้ คือสถิติโลกของการดำน้ำแบบสกูบาที่ลึกที่สุด เป็นการท้าทายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ ภายใต้แรงกดดันมหาศาล 500 เมตร โดยเฉลี่ยแล้ว นี่คือระดับความลึกสูงสุด ที่เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสามารถปฏิบัติการได้ ลึกกว่านี้ ตัวเรืออาจทนแรงดันไม่ไหว 600 เมตร นายอาจจะได้พบกับปลาหมึกยักษ์ในตำนาน พวกมันมักอาศัยอยู่ในช่วงความลึกนี้ ที่ซึ่งพวกมันต่อสู้กับศัตรูตามธรรมชาติอย่างวาฬสเปิร์ม 3,800 เมตร ในความเงียบสงบและความมืดมิด นี่คือที่พักพิงสุดท้ายของเรือในตำนาน นั่นคือไททานิก ซากเรือที่ยิ่งใหญ่ได้นอนหลับไหลอยู่ที่นี่มานานกว่า1 ศตวรรษ 3,800 เมตร คือจุดที่เรือดำน้ำนำเที่ยว ไททัน เกิดระเบิดอย่างรุนแรง จากแรงดันน้ำมหาศาลในปี 2023 เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงอันตรายของโลกใต้ทะเลลึก 8,178 เมตร นี่คือระดับความลึกที่สุดที่เคยมีการบันทึกภาพปลาได้ เป็นปลาสายพันธุ์ปลาหอยทากมาเรียนา ที่มีร่างกายพิเศษ ทนทานต่อแรงกดดันได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และ 1935 เมตร เราก็มาถึงจุดที่ลึกที่สุดบนผิวโลกในร่องลึกมาเรียนา หากนำยอดเขาเอเวอเรสต์มาวางไว้ ยอดเขาก็ยังจมอยู่ใต้น้ำอีกกว่า 2 กิโลเมตร มีมนุษย์เพียงไม่กี่สิบคนที่เคยเดินทางมาถึงจุดนี้